สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาปล่อยห่านไปกินหญ้าครับ บรรยากาศช่วงบ่ายครับ ปล่อยห่านกินหญ้าครับ ลูกห่าน ปล่อยห่านออกหากินหญ้าครับ นี่ครับ ย่างปีนมาทีละโตสองโตครับ ห่านออกมาหากินหญ้าครับ ครับ ทยอยทยอยออกมา นี่ครับ กินหญ้า ใครสนใจลูกห่าน อยากได้ลูกห่านก็หลังวันที่ 16 ก็สามารถเข้าไปเบิ่งที่ฟาร์มครับ เข้ามาเบิ่งที่บ้านได้ บ้านผมก็อยู่ที่ตำบลจารพัต อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ครับ ใครอยากได้ลูกห่านไปเลี้ยงเฝ้าสวน เลี้ยงกินหญ้าตัดหญ้าหน้าบ้าน ก็เข้ามาเบิ่งได้ครับ หลังวันที่ 16 เมษา พอดีช่วงนี้ผมบ่ได้อยู่บ้านครับ มาทำงานอยู่ต่างจังหวัดครับ ตอนนี้อยู่กรุงเทพฯ ยังบ่ทันได้กลับ หลังวันที่ 16 ก็ไผสนใจอยากได้ห่านไปเลี้ยง แฟนคลับ FC ที่อยู่จังหวัดสุรินทร์หรือพื้นที่ใกล้เคียง ที่สนใจอยากได้ลูกห่าน ลูกห่านจีน ไปเลี้ยงก็สามารถเข้าไปเลือกไปชมได้ครับ ห่านสีขาวนี่ผมสิเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์ก่อนครับ ส่วนสีเทานี่ก็สามารถเลือกชมเลือกรับไปอุปการะเลี้ยงดูที่สวนได้ครับ นี่ครับ เลี้ยงบ่ยากครับ กินหญ้า ถึงเวลาบ่ายๆ เปิดให้เขามาหากินหญ้าครับ นี่ครับ ห่านจีนครับ ก็เพลิดเพลินอีกอย่างหนึ่งครับ เลี้ยงไว้เฝ้าสวนเฝ้าไร่ แล้วก็ห่านก็มีข้อดีครับ คือเวลาเราเลี้ยงไว้แถวบ้านแถวสวน มันก็สิบ่มีสัตว์เลื้อยคลาน พวกตะขาบ พวกงู พวกอะไรนี่ มันบ่ชอบ มันบ่ชอบขี้ห่าน เพราะว่าขี้ห่าน มูลห่านมีส่วนผสมของอันกำมะถันอยู่ ซึ่งสัตว์พวกนี้บ่ชอบ คือสมมุติว่างูเลื้อยผ่าน ถืกมูลห่านนี่มันรู้สึกร้อน รู้สึกหยัง แสบร้อน ก็เลย พวกงูพวกสัตว์เลื้อยคลานนี่บ่ค่อยมักครับ ขี้ห่าน ข้อดีของการเลี้ยงห่าน ข้อเสียก็สิเสียงดังแหน่จักหน่อย นี่แหละครับ ห่าน เลี้ยงไว้เฝ้าสวนครับ เลี้ยงบ่ยาก กินหญ้า กินหญ้า กินอาหาร อาหารก็หัวอาหารทั่วไป หรือจะเป็นข้าวปลาย หรือเป็นรำปกติทั่วไปนี่แหละครับ แต่ส่วนมากก็สิเน้นกินหญ้าครับ เน้นกินหญ้า ห่านเลี้ยงง่ายครับ นี่ครับ ที่คือจั่งที่ผมถ่ายให้เบิ่งเนี่ยครับ ลูกห่าน ลูกห่านจีนครับ ครับ ใครสนใจก็หลังวันที่ 16 เมษาก็เข้ามาชมได้ครับ ที่ตำบลจารพัต อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ครับ หรือว่าสนใจอยากให้เอาไปส่งให้ก็นัดรับได้ในพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ก็พอส่งได้อยู่ครับ พื้นที่ใกล้เคียง หรือถ้าสะดวกเข้ามาเบิ่งในฟาร์มก็เข้ามาเลือกเอาเลยครับ มาเลือกเอาเลย มักตัวใดชอบตัวใดก็เข้ามาเลย เข้ามาเบิ่งเลือกชมได้ครับ เข้ามาดูได้ครับ ครับ ลูกห่านจีน นี่ครับ กินหญ้า เลี้ยงง่าย โตไวครับ บ่ต้องเปลืองหัวอาหารครับ ลดต้นทุนพร้อมครับ เฝ้าสวน เลี้ยงไว้เฝ้าสวน เลี้ยงไว้คุมฝูงสัตว์ คือคุมฝูงเป็ด คุมฝูงไก่ได้ครับ ห่าน ไว้ไล่หมา ไว้ทักทายคนเวลามีคนมาเยี่ยมบ้านมาหยังครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็มาถ่ายห่านถ่ายหยังให้เบิ่งซื่อๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อครับ สวัสดีครับ